นั่นเสียงน้องสาวผม
เสียงมาจากทางนู้น
พิม
มานี่เรา
เฮ้ยหนีก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วเว้ย
พวกมันไปกันหมดแล้ว
พิมพ์ เราขอโทษนะ ที่เห็นผิดเป็นชอบ
พิมไม่เคยโกรธแสนคำเลยนะ
เราฝากด้วยนะ
แสนคำ แสนคำ แสนคำ
แสนคำตายแล้ว
เข้ามา เข้ามาลูกพ่อ แกต้องไม่เป็นอะไรนะเข้ามา ตื่นสิลูก เข้ามาลูกพ่อเข้ามา
นายครับ นั่นมันคุณพิมพ์กับผู้กองรพินนี่ครับ
ที่แท้ แคนทองคำก็อยู่ที่แสนคำจริงด้วย
ใช่ครับผมว่าใช่แน่ๆแต่สำคัญที่ว่า เวลาเนี้ยแคนทองคำอยู่ที่มือใครกันแน่
ฉันมั่นใจ ว่าแคนทองคำต้องอยู่ที่น้องพิมพ์ ไอ้เสือไอ้เฮียม
ครับ
เข้าไปชิงแคนทองคำมาให้ได้ แต่อย่าให้น้องพิมพ์เป็นอันตรายเข้าใจไหม
เข้าใจครับนาย
ส่วนไอ้เมฆกับไอ้แดง เดี๋ยวอยู่กับฉัน แล้วที่เหลือ เข้าไปยิงเบนความสนใจของพวกมันเอาไว้ วันนี้ จะเป็นจะตายยังไง ฉันต้องได้แคนทองคำกลับไปให้ได้
ตื่นสิลูกคำมา
คำมาเป็นใครครับลุง แล้วทำไมลุงถึงเรียกแสนคำว่าลูก
ความจริงแล้วคำมาก็คือ
ลุงรีบพาแสนคำเข้าหมู่บ้านไปก่อนตรงนี้เดี๋ยวผมยิงคุ้มกันเอง มิน ฝากพิมพ์ด้วย
ได้ไปทางนู้น
เสียงปืนดังไปจากริมแม่น้ำมันเกิดอะไรขึ้นอีก เปียกครับเองรีบไปดูและกลับมารายงานข้าครับ
นาย
ใครวะ
มีคนซุ่มยิง ไป
ตายไส้แก
เฮ้ยลุงระวัง
เป็นไปได้ยังไง หายไปไหนแล้ว
พิมพ์ น้องพิมพ์จริงๆด้วย ทุกคนที่แคมป์เป็นห่วงน้องพิมพ์มากเลยรู้ไหมคะ
จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยพิมพ์เดี๋ยวนี้
อย่าดิ้นดีกว่าครับคุณพิมพ์
พี่ก็จะพาน้องพิมพ์กลับแคมป์ไงคะ
พิมพ์ไม่ไปไหนทั้งนั้น ปล่อยพิมพ์บอกให้ปล่อยไง
อย่าดื้อสิคะน้องพิมพ์
คุณพิมพ์ หยุด หยุดนะคุณ
ปล่อยจะทำอะไร ปล่อย
ในที่สุด แคนทองคำก็เป็นของฉัน
ไปเถอะคุณพิมพ์ไป
สุขใจเหลือล้นได้ทำความดี
มิน แล้วพิมพ์ล่ะ
เออ พิมพ์หายไปไหนอะ
ว่าแต่ พิมพ์เข้ามาในหมู่บ้านหรือยัง หรือว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับพิมพ์หรือเปล่า
พี่ครับ เท่าอินให้ผมมาตามพวกพี่ครับ
ปื๊ดพาพวกพี่ออกจากหมู่บ้านก่อนได้ไหม
แต่ว่า
ตอนนี้ข้างนอกสงบแล้ว พี่ต้องตามหาพิมพ์
เอาแคนของพิมพ์คืนมานะคะ
ถ้าแคนเป็นของน้องพิมพ์ ก็ต้องอยู่ที่น้องพิมพ์สิคะ พี่ว่าน้องพิมพ์อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยดีกว่า ไปกับพี่ก่อนเถอะ
ปล่อยผู้หญิงไป ไม่งั้นไอ้นี่ตาย วะ หนีไปพิมพ์ลูกพิมพ์